เพจกองทัพบกทันกระแสเขาได้เปิดภาพความเสียหายของปราสาทตาเมือนธมออกมานะครับอันนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับที่มีการโจมตีใส่เข้าไปนะครับไม่ใช่แค่ปราสาทตาควายปรากฏว่านี่ครับภาพของปราสาทตาเมือนธมซึ่งเป็นจุดเริ่มแรกนะครับที่ทำให้เกิดเหตุปะทะกันเนี่ยนะครับเพจกองทัพบกทันกระแสเนี่ยเขาก็โพสต์ภาพเจ้าหน้าที่ชุด อี โอ ดี และเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานได้เข้าตรวจสอบความเสียหายของปราสาทตาเมือนธม ซึ่งก็อยู่ที่บ้านหนองคันนาสามัคคี ตำบลตาเมียงอำเภอพนมดงรักนะครับจังหวัดสุรินทร์แล้วก็มีข้อความในเพจบอกว่าผ่านมาแล้วเดือนกว่านับจากวันหยุดยิงแต่ร่องรอยความเสียหายตามตัวปราสาทตาเมือนธมเนี่ยยังคงอยู่บอกว่าในวันปะทะพื้นที่ปราสาทตาเมือนธมคือที่แรกที่กัมพูชาเริ่มยิงใส่ทหารไทยกัมพูชาก็พยายามเข้ามายึดพื้นที่ปราสาทตาเมือนธมระดมยิงทั้งปืนเล็กปืนใหญ่จรวด บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ใส่ปราสาทตาเมือนธมต่อเนื่องทหารไทยก็ยังคงรักษาเอาไว้ได้แต่ปรากฏว่าชัดเจนว่าการกระทำแบบนี้กัมพูชาละเมิดอนุสัญญากรุงเฮกว่าด้วยการคุ้มครองทรัพย์สินทางวัฒนธรรมครับในกรณีพิพาททางอาวุธคริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสี่ หรือว่า Hague Convention หนึ่งเก้าห้าสี่ นอกจากนี้ก็บอกว่ากัมพูชาเนี่ยยังคงเป็นภาคีของอนุสัญญาว่าด้วยการคุ้มครองมรดกโลก แล้วก็มีแหล่งมรดกโลกอันทรงคุณค่าหลายแห่งที่อยู่ภายใต้การดูแลดังนั้นสิ่งนี้ครับยิ่งตอกย้ำถึงความรับผิดชอบของฝั่งกัมพูชาที่ควรจะต้องปกป้องมรดกทางวัฒนธรรมของโลกตามที่ตัวเองได้ร่วมเป็นภาคีทว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นกลับสวนทางกับหลักการและพันธกรณีระหว่างประเทศอย่างสิ้นเชิงครับ นอกจากนี้ก็บอกว่ายังพบว่าทหารกัมพูชาเนี่ยจงใจนำโบราณสถานมาใช้ประโยชน์ทางทหารก็คือจุดปราสาทตาควายนั่นเองนะครับ เข้าไปเปลี่ยนโบราณสถานให้กลายเป็นฐานที่มั่นในการปฏิบัติการทหาร รวมถึงยังมีการฝังทุ่นระเบิด ทำลายบุคคลโดยรอบพื้นที่โบราณสถานดังกล่าว
បើប្រាសាទ នៅទាំងអស់ នៅស្អាតទាំងអស់
ซึ่งก็จะมีโอกาสสูงมากที่จะก่อให้เกิดอันตรายต่อตัวโบราณสถาน
នៅតែ ដើម ស្រូវស្វាយប្រាសាទ ប្រាសាទ
โดยบอกว่าสิ่งนี้ครับไม่เพียงแต่เป็นการเพิกเฉยต่อกฎหมายระหว่างประเทศ แต่ยังเป็นการกระทำที่ไร้ซึ่งความเคารพต่อมรดกทางวัฒนธรรมการกระทำเช่นนี้ย่อมทำให้โบราณสถานเหล่านี้ตกอยู่ในอันตรายอย่างเห็นได้ชัดจากการเป็นเป้าโจมตีอันเป็นสถานการณ์ที่กัมพูชาเป็นผู้สร้างขึ้นมาเอง ซึ่งปรากฏว่าหลังจากเกิดเหตุนะครับชุด อี โอ ดี และเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานเนี่ยก็มีการเข้าตรวจสอบในเบื้องต้นโดยชุดนิติวิทยาศาสตร์เข้าดำเนินการเพื่อตรวจสอบรายละเอียดเพิ่มครับไม่ว่าจะเป็นวิถีกระสุนผลกระทบด้านอื่นๆซึ่งต้องให้นิติวิทยาศาสตร์มาร่วมตรวจสอบด้วยเนื่องจากถือเป็นองค์กรที่ได้รับการยอมรับระดับนานาชาตินะครับจะทำให้ข้อมูลนั้นมีความเชื่อถือมากขึ้นนั่นเอง นอกจากนี้ครับอีกด้านหนึ่งนะครับยังมีการโพสต์ภาพที่เจ้าหน้าที่เนี่ยเข้าตรวจสอบ โรงพยาบาลพนมดงรักนะฮะก็คือที่อำเภอพนมดงรักตำบลบักไดจังหวัดสุรินทร์ซึ่งก็เป็นหนึ่งในจุดที่ถูกโจมตีนั่นเองในช่วงแรกๆโดยสถานที่ในภาพนี้ก็คือโรงพยาบาลพนมดงรักเรียกว่าเป็นจุดแรกเลยก็ว่าได้ที่ถูกโจมตีเช้าวันเกิดเหตุนะครับบอกว่าจริงๆแล้วในขณะเกิดเหตุในประชาชนยังเข้ามาใช้บริการตามปกติอยู่เลยฮะทั้งเด็กคนแก่นะครับคุณแม่ตั้งครรภ์มาฝากครรภ์อยู่เลยแต่กัมพูชาก็โจมตีใส่ไม่สนใจว่าเป็นเป้าหมายพลเรือนลูกกระสุนปืนใหญ่พุ่งเข้ามาที่โรงพยาบาลทำให้อาคารเนี่ยเสียหายประชาชนที่เขาเข้ามารับการบริการต้องอพยพออกทันทีภาพวันเกิดเหตุก็เต็มไปด้วยความชุลมุนวุ่นวาย ทั้งหมอทั้งพยาบาลคนแก่เด็ก มารดาอุ้มครรภ์ต้องหนีตายเอาชีวิตบอกเจ้าหน้าที่บางคนต้องลากเตียงผู้ป่วยพร้อมกับสายน้ำเกลือออกมาเป็นภาพที่สุดหดหู่ดังนั้นการโจมตีใส่โรงพยาบาลใส่พลเรือนถือเป็นการละเมิดอย่างร้ายแรงของอนุสัญญาเจนีวาครับถือว่าเป็นอาชญากรสงคราม ด้วยเหตุผลคือขัดต่อหลักมนุษยธรรมเป็นการโจมตีใส่ผู้ป่วยคนเจ็บและแพทย์ที่ไม่มีทางสู้ แล้วก็ยังถือว่าเป็นการทำลายระบบสาธารณสุขทำลายโรงพยาบาลนั่นเท่ากับตัดโอกาสรอดชีวิตของพลเรือนอีกนับไม่ถ้วน แล้วก็มีหมายเหตุนะครับว่าหลังจากเกิดเหตุชุด อี โอ ดี เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานก็เข้าตรวจสอบจุดนี้ในเบื้องต้นแล้วเช่นเดียวกัน เพื่อตรวจสอบรายละเอียดนะฮะวิถีกระสุนผลกระทบด้านต่างๆแล้วก็รวบรวมฮะเป็นหลักฐานเพื่อที่จะ ทำให้ข้อมูลเนี่ยมีความน่าเชื่อถือมากขึ้นนั่นเองต่อไปนะครับ